แพรไปเจอเซรั่มตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้ผิวของเรามีความดูเด็กลง นี่ยังไม่ทันใช้หมดขวดเลยอะทุกคนก็จะตอบประมาณนี้เลยว่าฮะจริงเหรอคือแบบหน้าไม่เหมือนเลยแบบพี่ดูหน้าเด็กมากพี่ไม่เหมือนคนอายุ30เลย ทุกคนลองเอา trick นี้ไปใช้เพิ่มเติมดูก็ได้นะคะ จะได้แบบยิ่งเห็นผลลัพธ์ดีมากขึ้น สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้แพรอยากมาป้ายยาสิ่งนี้จริงๆ คือแพรไปเจอเซรั่มตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้ผิวของเรามีความดูเด็กลง คือมันไม่ได้ทำให้ผิวของเราแค่ดูมีความเนียนขึ้นนะทุกคน แต่ว่ามันทำให้ผิวของเราดูมีความแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะและคลิปนี้แพรจะมาเล่าให้ฟังเลยว่าทำไมแพรถึงติดสกินแคร์ตัวนี้มากๆตีน Shiseido Ultimune ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ แต่ว่าก่อนไปดูคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนนี้คือแพรอายุ 31 แล้วนะคะ คือเพิ่งเลยวันเกิดของแพรไปแบบหมาดๆนี่เองยังไม่ถึงเดือนเลย ก็เพิ่งแบบเปลี่ยนจากอายุ 30 เป็น 31 แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบอยากอวดมากทุกคน เวลาที่มีคนถามอายุแพรใช่ปะแพรบอกว่าแบบอายุ 30 แล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะตอบประมาณนี้เลยว่าฮะจริงเหรอคือแบบหน้าไม่เหมือนเลยแบบพี่ดูหน้าเด็กมากพี่ไม่เหมือนคนอายุ 30 เลย อันนี้ก็แบบแอบใจฟูดีใจนิดนึง <laughs> แต่บอกตรงๆว่าเราก็ฝืนอายุไม่ได้เนาะแล้วเวลาที่แบบแพรอายุเยอะขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบหน้าแพรจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะ จริง ๆ แบบริ้วรอยมันก็เริ่มมาตามจุดต่างๆร่องกงร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบความแบบไม่กระชับของผิวหน้าด้วยอะแพรก็เลยหาวิธีแบบทำยังไงก็ได้เน้นให้ผิวแบบดูมีความเด็กลงทั้งวิธีการธรรมชาติ หรือว่าเน้นพวกสกินแคร์อะไรต่างๆนะคะ แล้วถ้ายิ่งเป็นช่วงไหนที่แบบยุ่งๆแล้วนอนน้อยอะคือหน้าแพรจะมีความแอบเหี่ยว ก็เลยแบบพยายามทำอะไรก็ได้ที่แบบเพื่อที่บำรุงผิวให้มันเต็มที่ แล้วแพรลองใช้ตัวเนี้ย Shiseido Ultimune ขวดแดงในตำนาน พอแพรใช้แล้วแบบเฮ้ยอยากเอามาป้ายยาเลยจริง ๆ สูตรก่อนเขาก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่ารอบเนี้ยคือเขาพัฒนามาใหม่ปังกว่าเดิม ตัวเนี้ยทุกคนเนื้อเซรั่มของเขามีความบางเบามาก บางเบาจนแบบแพรแอบตกใจอะเพราะปกติเซรั่มอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับพวก anti aging อะเนื้อมันจะมีความแบบค่อนข้างหนักค่อนข้างหนาใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยเขาใช้เทคโนโลยีไมโครแคปซูลค่ะ ซึ่งจะทำให้เนื้อเซรั่มซึมไวแล้วก็กระจายทั่วผิว เวลาทาไปแล้วอะผิวมันจะมีความแบบชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลยนะคะทุกคนแต่ว่ามันจะไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ว่าตัวเนี้ยมีใส่น้ำหอมนะคะ แต่ว่าแพรใช้แล้วแบบไม่ได้แพ้อะไรเลย นี่แพรใช้มาลดแบบจะครึ่งขวดแล้วใช้มาทุกวันจนเป็นเวลาแบบประมาณเดือนนึงแล้วอะคือแพรไม่แพ้กลิ่นของเขาเนี่ยคือจะบอกว่าหอมมากเป็นกลิ่นของดอกมัสซิลิกะนะคะ หรือว่าดอกมะลิเซมเบกนั่นเองค่ะ คือกลิ่นมันจะมีความแบบหอมแบบเเบาๆละมุนละมุนคือกลิ่นจะไม่ได้ฟุ้งเกินจะไม่ได้แบบฉุนเกินนะคะ หลังจากใช้อย่างต่อเนื่องอาทิตย์แรกนะคะ คือแพรรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยผิวมันดูมีความฟูขึ้นเวลาแต่งหน้าทา cushion หรือรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยมันมีความติดผิวดีมากขึ้น ช่วงหลังๆที่แพรรีวิวพวก cushion หรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีความแบบแต่ละตัวที่แพรใช้อะอยู่ดีๆมันก็แบบว่าพร้อมใจกันติดทนที่หน้าพร้อมใจกันแบบทาแล้วเกลี่ยง่ายกลืนไปกับผิวเนี่ยแพรว่ามันเป็นเพราะว่าการที่แบบแพรบำรุงผิวดี แล้วพอเข้าช่วง week ที่ 2 ที่ใช้นะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือแบบผิวมันดูไม่โทรมเว้ยทุกคนต่อให้แบบเราจะนอนน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ผิวแพรมันยังดูมีความดูแข็งแรงดูมีความสดใสอยู่ แล้วพอสุดท้ายตอนที่ใช้ครบมา 1 เดือน คือตอนปัจจุบันเนี้ยทุกคนสังเกตนะว่าคุณภาพผิวของแพรมันดูดีขึ้นมากให้ทุกคนสังเกตที่คุณภาพผิวแบบพวกแบบร่องกงร่องแก้มหรือแบบความกระชับของผิวอะไรใด ๆ คือมันดูดีขึ้นจริงๆ มหัศจรรย์มากเพราะว่าแพรชอบมากพอใช้มาเดือนนึงแล้วมันแบบผลลัพธ์คือจึ้งมาก นี่ยังไม่ทันใช้หมดขวดเลยอะคือโอเคริ้วรอยอะมันอาจจะยังไม่ได้หายไปแบบซะขนาดนั้นไม่ได้แบบหายปิ้งไปเลย แต่ว่าแบบพวกผิวมันดูมีความ smooth มากขึ้นผิวดูละเอียด คือมันดูแบบเด็กลงอะผิวมันเด็กลงอะแต่ว่า trick อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำเนี่ยคือแพรใช้คู่กับเครื่องนวดหน้าด้วยนะคะ ซึ่งปกติแพรก็ใช้เครื่องนวดหน้านวดเป็นประจำบ่อยๆอยู่แล้ว แล้วยิ่งใช้คู่กับแบบเซรั่มของ Shiseido Ultimune คือแบบ ยิ่งแบบทวีความปังเข้าไปใหญ่ ทุกคนลองเอา trick นี้ไปใช้เพิ่มเติมดูก็ได้นะคะ จะได้แบบยิ่งเห็นผลลัพธ์ดีมากขึ้น ส่วนใครที่ใช้แล้วกลัวสิวขึ้น คือไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยไม่อุดตันนะคะ เพราะว่ากว่า 91% ของส่วนผสมเขาเนี่ยมาจากธรรมชาติ คือสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้ รวมไปถึงแพรเนี่ยที่เป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย แพรก็ใช้แล้วไม่แพ้เหมือนกันนะคะ สรุปคือใครที่กำลังหาเซรั่มอะไรที่ช่วยให้ผิวของเราดูมีความเด็กลง หรือว่าพวกปัญหาริ้วรอยต่างๆนะคะ แพรแนะนำ Shiseido Ultimune ตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนต้องไปลอง คือเป็นเซรั่มอะไรที่แบบแพรยกให้เลยในเรื่องของการลดริ้วรอยต่างๆ แล้วก็ทำให้หน้าของเราดูมีความเด็กปิ๊งมากขึ้นนะคะ ยิ่งใครที่แบบพศคนไหนอายุที่แบบว่าเหมือนเป็นเพื่อนๆกับแพรอะแบบอายุแบบเลข 3อะคือเราต้องรีบบำรุงผิวก่อนนะคะ เพราะว่าแบบถ้าเรายิ่งบำรุงดีตั้งแต่ตอนเนี้ยพอเรา10 ปีข้างหน้าหรืออีกอะไรอย่างเงี้ยหน้าเราจะเด็กกว่าเพื่อนนะเว้ยแกเอาดีเดี๋ยวแบบเดินมาด้วยกันเขาคิดว่าเป็นรุ่นน้องงี้ สรุปนะคะคือต้องไปลองนะ แนะนำเลยสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย